โตครับ
ผมตามกด dislike ช่องพี่ทุกคลิปวิดีโอเลยผมดิส
โอ้โห สวัสดีครับผม Mr.Maxbot ครับวันนี้ผมก็อยู่ที่สนามก้านกล้วยบีบีกันปืนที่ผมใช้ในวันนี้นะครับคือ M4 Size Gray และ Glock17 ก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆส่วนคลิปในวันนี้จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
4 5 4 3 2 1นะครับ นะครับสอบถามมานะครับว่าตรงที่มีน้ำนะครับลงไปได้หรือเปล่านะครับไม่ได้ห้ามนะครับไม่ได้ห้าม เหลือเวลาเกิน1 นาทีนะครับ ดูครับดูครับ เป็นตัวอย่างใกล้ๆเป็นนะครับ20 วินาทีครับ20 วินาที
พลาดไปนิดเดียว
หมดเวลาเกิดนะครับหมดเวลาเกิดแล้วนะครับ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ก้าวโดนแล้ว
ใกล้ๆระวังนะครับ
วู้อยู่นี่เลยอยู่นี่เลยข้างๆข้างๆตรงที่เราอยู่เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย วู้ อ๋อ โดนแล้วโดนแล้วโอ้โดน
โดนครับโดนครับ โดนครับยกมือถูก
สมตัวหนึ่งสมตัวหนึ่งสมหลังตัวหนึ่ง ว้าว
ครับโดนตัวปืนครับ เดี๋ยวนะครับ โดนตัวปืนครับ
ออกไปแล้วครับออกไปแล้ว เติมหน้าเติมหน้าเติมหน้าคนหนึ่งหน้ากรรมการ
3 นาที 3 นาที โดนครับโดนครับ
ไม่ให้ออก <laughs> ใช่คนปะวะ
โอ้สไนขยับอ่ะ แต่ยิงไม่ได้ไกลเกิน
ขวาออกไปยังพี่
ยัง
ตัว โอ้ข้างหน้าเนี่ย โอ้โห มาทำไมวะเนี่ย
โดนครับโดนครับ
โทษครับโทษครับ
โดนครับยกมือสูงๆนะครับกดเป็นกระเบียงแกลูก
ตรงนี้นะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าโดนหรือเปล่านะฮะแต่คิดว่าน่าจะโดนแหละแต่จะโดนแม็กหรือโดนแขนเสื้อแต่ผมไม่รู้สึกอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ โดน เกาก็โทษเกาไม่รู้สึกจริงๆอ่ะ ข้างหลังมีใช่ โอ้โห เต็มหัว
ผมตามกด dislike ช่องพี่ทุกคลิปวิดีโอเลย
โอ้โห ขอต่อย ขวาสามขวาสาม โทษครับโทษครับ ว้าวสุดยอด
หน้าพี่ตัวหนึ่งหน้านู่นเลยเขาหมอบอยู่
ใช่ มีหลังสุดด้วยน้องเก้า
นี่ไง
พี่หลังโควิดอะตรงโควิดข้างหลังนู่นเลยอะ วู้ สวยงาม ออกมาแล้ว ขึ้นไม่ได้เลยเว้ย ข้างหน้าเยอะมาก ตัวครับครับ
โอเคครับดีเจผมต่อยังไม่ทำ
โทษ
หมดเวลาครับ ขอบคุณนักกีฬาครับคนเป็นกติเกียร์ลูกนะครับเพื่อความปลอดภัยใน